เล่นเกม Minecraft ใน Minecraft Creative นะครับผมทุกคนครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาเล่นตกปลากันนะครับผมทุกคนครับ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้ปลากี่ตัวนะครับ เป้าหมายวันนี้ขอสัก 10 ตัวนะครับผมทุกคนครับ เหตุผลที่พี่เลือก Creative แล้วก็โหมดยาก เฮ้ยไม่ใช่ดิ ยากหรือว่าปานกลางวะทุกคน พี่ไม่รู้นะว่ามันเป็นยากหรือว่ายากมากนะ ซึ่งมันเป็นไอตัวรองสุดท้ายพอดีเลยนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมทุกคนครับ แต่คงทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมส่วน EP ที่1เนี่ยเราจะเล่นเอาปลา10ตัวนะครับผมทุกคนครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายแรกของเราเลยนะครับผมทุกคนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคลิปเนี้ยได้ปลาครบ10ตัวนะทุกคนเตรียมเฮกันได้เลยนะครับผมทุกคนครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาหาหมายตกปลากันนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะตกได้ปลาได้หอยได้ปลาหมึกได้อะไรก็ตื่นเต้นแน่นอนนะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมทุกคนครับไปโอเคนะครับผมทุกคนครับ ซึ่งการเกิดมาของเราก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม อยู่ตรงป่าลึกนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเบ็ดมา1คันนะครับผมเพื่อเป็นการแบบว่าหาตกปลากันเลยนะครับผมทุกคนครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องขี่เรือไหมทุกคนโอเคทุกคนซึ่งพี่บอกเลยว่าไอ้แม่น้ำขนาดนี้ต้องให้เรือมาแหละทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีเรือนี่คือลำบากกันนะทุกคนจะลอยแบบยิกยิกกลางน้ำอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับผมทุกคนครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตหาเรือแป๊บหนึ่งนะครับผมซึ่งเรือของเราเนี่ยก็ได้อยู่แถวๆด้านล่างนี้นะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะตกได้ปลากี่ตัวนะครับ แล้วเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามกันด้วยนะครับผมนี่จะเป็นอานม้าหรือว่าอะไร <laughs> อานม้าหรือว่าอะไรเมื่อกี้ซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราลองมาหากันก่อนนะทุกคน หาสักครู่หนึ่งนะครับผมเรือน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมอันนี้ไงเรือทุกคน เรือไหมเรือเราต้องการเรือสีชมพูนะทุกคน <laughs> เรือสีชมพูไอ้เหี้ยเรือสีชมพูหวานแหววมากทุกคน นั่งยังไงนะทุกคน นั่งยังไงนะทุกคนเดี๋ยวอันนี้ไงทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนครับแล้วก็ได้เรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาล่าปลากันนะครับผมทุกคนครับมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมกี่ตัวนะเริ่มจากหมายแรกกันเลยนะทุกคนอ่ะหมายแรกพี่ขอตรงนี้นะทุกคนนะหมายแรกพี่ขอตกตรงนี้นะครับผมทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าจะมีปลามากินหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆครับก็เอาใจช่วย PEWAVE Channel กันด้วยนะครับผมทุกคนกับการตกปลาด้วยเรือสีชมพูลำนี้นะครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตพายเรือเปลี่ยนหมายก่อนนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าตกหมายเดิมเนี่ยมันโอกาสมันได้น้อยอะทุกคนโอเค ได้เปลี่ยนหมายเรียบร้อยแล้วทุกคน หมายนี้น่าจะมีโอกาสได้อยู่นะทุกคน หมายนี้น่าจะมีโอกาสได้นะส่วนมากก็แถวนี้น่าจะไม่ค่อยมีปลานะทุกคนเดี๋ยวไปหมายด้านหน้านู่นเลยนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราเกิดเป็นทะเลแบบเนี้ยซึ่งบอกเลยว่าโอกาสที่จะได้ปลาก็เป็นเรื่องยากอยู่นะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองเอาเบ็ดตกไกลๆจากเรือดูเฮ้ยทุกคนปลามาปลามาทุกคนปลามาจังหวะนี้กินไหมปึ๊บโอ้โหทุกคนนี่ได้ปลาหนึ่งตัวแล้ว ซึ่งเป้าหมายของเราก็ต้องการปลาประมาณ10ตัวนะครับผมทุกคนครับจะเป็นภารกิจที่เสร็จสิ้นของคลิปนี้เลยนะครับผมทุกคนครับ เราต้องการปลาเพียงแค่10ตัวเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราได้กี่ตัวนะครับผมทุกคนครับ เราได้1ตัวแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนหมายก่อนนะครับผมด้วยเรือสีชมพูหวานแหววของเรานะ ปึ้งนี่อ่ะทุกคน ลองตกตรงนี้ดูนะครับอุ้ยเหมือนว่ามีปลามาทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บได้ไหมอู้ไม่ได้นะครับผมทุกคนตรงนี้ได้ไหม ซึ่งแถวนี้มีปลานะทุกคนเมื่อกี้พี่เห็นปลานะทุกคนแถวนี้มีปลานะเราต้องใจเย็นๆนะทุกคน แถวนี้มีปลาแน่นอนนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่า ปลารู้ว่าเรือเรามาหรือเปล่าทุกคนมันถึงกลัวทุกคน อ่ะลองตกหมายนี้ดูนะครับผมน่าจะมีนะหมายนี้น่าจะมีนะ หมายนี้มีหรือเปล่าเฮ้ยโดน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 ปึ้งนี่ได้เรียบร้อยนะครับผมทุกคนครับได้2ตัวแล้วนะครับผมเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราขอพายไปหมายด้านหน้าก่อนนะทุกคน พายไปหมายด้านหน้าต่อนะครับผมซึ่งทะเลก็นี่อีกยาวไกลนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองตกย้อนหลังดูนะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆครับ เห็นปลาที่อยู่ด้านล่างไหมทุกคนเห็นปลาที่อยู่ด้านล่างไหม มีซอมบี้ด้วยนะครับผมถ้าตกได้ซอมบี้นี่จะทำไงเนี่ยทุกคน โอเคขอถอยออกมาก่อนนะทุกคน ที่จะปล่อยล่อมาตรงนี้นะทุกคน ซึ่งข้างล่างเนี่ยเห็นเป็นพวกปลาหมึกปลาอะไรด้วยนะครับผมทุกคนครับ ไม่รู้นะจะตกได้หมึกหรือเปล่านะครับผมทุกคนครับปึ้งแล้วกินแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราได้ สามตัวนะทุกคน ก็นับว่าเป็นสัตว์น้ำที่เราตกได้แล้วกันนะครับผม โอเคขออนุญาตตรงนี้นิดนึงนะครับผมมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อุ้ยถือว่าโอเคเลยนะการตกปลาหรือว่า <laughs> Fishing ของเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าขออนุญาตใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆเดี๋ยวรอปลามากินเองนะทุกคนมาแล้วมาแล้วปึ้งปึ้งโอ้โหทุกคนได้ไหมโอ้ไม่ได้นะครับผม น่าจะเป็นตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่าทุกคนเมื่อกี้เห็นแบบมันลากเบ็ดไปค่อนข้างที่จะแบบว่า ดำดิ่งเลยนะทุกคนเมื่อกี้เห็นมันลากเบ็ดไปดำดิ่งนะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายนี้ไม่น่าจะมีนะเมื่อกี้เห็นอยู่ว่ามันกำลังจะกินนะทุกคน เรารีบเอาเบ็ดขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยทุกคน ขออนุญาตตรงนี้สักครู่หนึ่งนะน่าจะมีนะทุกคนไม่มีนะทุกคนเดี๋ยว เราจะเปลี่ยนหมายตกปลานะทุกคนเดี๋ยวหันหลัง ตกไปข้างหลังนิดหนึ่งทุกคน เมื่อกี้ปลาน่าจะว่ายทวนไปทางนู้นนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเป้าหมายในตอนนี้ก็คือ10ตัวนะครับผมตอนนี้เราได้ประมาณ3ตัวแล้วนะทุกคนปึ้งโอ้โหได้แล้วนะครับผมทุกคนก็ถือว่านับนะทุกคนมันเป็นปลาตัวซ้ำนะตอนนี้เป้าหมายของเราได้4ตัวแล้วนะครับผม ขออนุญาตพายเรือไปหมายด้านหน้านู่นนะครับผมทุกคนครับ เอา ทุกคนเรือสีชมพู ไอ้เชี่ยเรือสีชมพูไอ้สัตว์แบบ <laughs> ไปโคตรยากเลยทุกคน เรือสีชมพูนี่มันค่อนข้างจะแบบ บังคับยากนิดนึงนะทุกคน อุ้ยโดนไหมโดนไหมโดนไหมทุกคน ตกปลาน่าจะตกปลาตรงนี้ตกปลาตรงนี้ไก่จะลงมากินหรือเปล่านะทุกคน ตรงนี้ทุกคนเราจะขับเรือไปใกล้มันไม่ได้นะเดี๋ยวปลามันตกใจนะทุกคน ซึ่งพี่เริ่มรำคาญกับเรือแล้วทุกคนพี่ไม่ขัวเรือแม่งแล้วทุกคน ไม่ขัวเรือแม่งละ แต่ยังไงเราก็ต้องขี่เรืออยู่ดีนะทุกคนตอนนี้มันเหาะไม่ได้นะทุกคน โอเค ขออนุญาต ขออนุญาตวางเรือหนึ่งลำก่อนทุกคนตอนนี้เราได้ประมาณ4ตัวนะทุกคน ขออนุญาตวางเรือ1ลำนะทุกคน เพื่อนั่งเรือกันต่อโอ้โหทุกคนดูใต้น้ำดิ เชี่ยแม่งโคตรเยอะทุกคน อุ้ยเดี๋ยว <laughs> เชี่ยแม่ง ไปนั่งเรือไม่ได้วะทุกคน นั่งเรือไม่ได้วะ วิเชี่ยแม่ง เราปล่อยเรือสีชมพูมา2ลำแม่งนั่งไม่ได้สักลำเลย โอเค โอเค โอเคเข้าลงไปลงไปลงไปปึ้ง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  วิโดนอะไรอ่ะทุกคนโดนอะไรอ่ะโดนตัวอะไรอ่ะ เอ้าทำไมเบ็ดมันไปติดตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยว มีอะไรมา โอ้เรือระเบิดเหรอเรือมันโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยเชี่ยโดนเรือเราโดนอะไรวะทุกคน ตอนนี้เราได้ปลาแค่4ตัวเองนะทุกคน เราแบบว่าเราไปเอ้ยโอเคเหาะได้ละเราไม่ใช้เรือนะทุกคน ซึ่งการใช้เรือของเรามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ตกอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะซึ่งตรงนี้ก็จะมีพวกปลาหมึกปลาอะไรนะปึ้งเข้ามาโอเคถือว่า5ตัวแล้วนะครับผม โอเคเป้าหมายสุดท้ายนะครับผมอีก5ตัวสุดท้ายนะครับผมเพื่อนๆครับ แถวนี้มันมีปลานะทุกคน5ตัวสุดท้าย ปึ้ง โอเค6ตัวแล้วนะครับผม โอเคต่อเลยนะครับผม ต่อเลยนะทุกคน ได้ไหมได้ไหมได้ไหมปึ้งโอเคนะครับผม7ตัวแล้วนะครับผมอีก3ตัวสุดท้ายทุกคน วิหมายนี้ปลาเยอะว่ะทุกคนหมายนี้ปลาเยอะว่ะหมายนี้ปลาเยอะจัดๆว่ะ ปึ้งโอเค8ตัวแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็จะครบเป้าหมาย10ตัวเลยนะครับผมทุกคนครับอีก2ตัวสุดท้ายนะครับผมเพื่อนๆได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมปึ้งโอเคนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมเพื่อนๆ โอเคตกตรงนี้เลยละกันนะครับผมตัวสุดท้ายของเราจะคว้ามาได้หรือเปล่านะครับ มาแล้ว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 ทุกคนมาแล้ว มาแล้วปึ้ง โอ้โหโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ครบ10ตัวนะครับผม โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ <laughs> ดูเรือสีชมพู3ลำติดกัน <laughs> ยังไม่ได้ใช้เลย มันจะมีเรือลำแรกของเรานะ ซึ่งไม่รู้ว่าเราปล่อยทิ้งไว้ตรงไหนไม่รู้นะทุกคน คลิปนี้ใช้เวลาอัดประมาณกี่นาทีนะทุกคนอยากรู้สถิติเหมือนกันนะ 9 นาทีกว่าๆนะครับแล้วก็ได้ปลาประมาณ 10 ตัวนะทุกคน โอเค เจอกันใหม่สำหรับคลิปโดหน้าครับผม สวัสดีครับครบเป้าหมายของเราพอดีนะทุกคน กดไลค์ให้ผมด้วย